สวัสดีครับ นี่ก็คือภาคอีสานนะครับ จากที่ ฮ้อนมาสองมื้อแล้วครับฮ้อนจัดมากนะครับ มื้อนี้ก็ฝนตกนะครับ เมื่อวานก็ร้อนจัดนะครับมื้อนี้ก็ตามภาพที่เห็นนะครับ พายุฤดูร้อนมานะครับ อากาศซุมื้อนะครับบ่แน่นอนนะครับ เมื่อก่อนก็ได้ ข่าวแผ่นดินไหวก็โอ้ สงสารพี่น้องนะครับ คนกรุงเทพ ตึกถล่มนะครับหลายแห่งนะครับ ภาคเหนือภาคกลาง ก็ขอส่งกำลังใจนะครับให้พี่น้องนะครับผู้ประสบภัยนะครับ แผ่นดินไหวก็เป็นภัยธรรมชาติพม่าก็ยิ่งคักครับเท่าที่ดูข่าวมานะครับ ส่วนอีสานมื้อนี้ก็ฝนเข้าตั้งแต่ตีสี่แล้วล่ะ ตกตั้งแต่ตีสี่จนเท่าเดี๋ยวนี้แหละครับก็จากร้อนๆก็ เย็นขึ้นนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ หลังจากร้อนมา สองสาม มื้อแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ได้รับน้ำฝนนะครับ เป็นการตกที่สวยงามนะครับบ่มีลมนะครับมีแต่ ฝนตกมาอย่างงามนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่า ฝนตกก็เฮ็ดให้อุณหภูมิเย็นลงแล้วก็เฮ็ดให้ พืชพันธุ์ธัญญาหารต้นไม้นะครับเขียวสดชื่นนะครับเมื่อได้รับน้ำนะครับ ฝนถล่มภาคอีสานแล้ว ตกหนักเลยครับพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้สามสิบ มีนาคมหกหกแปดนะครับ จากสภาพทุ่งนาที่บ่มีน้ำเลยนะครับ ปัจจุบันนี้สภาพอากาศบ่แน่นอนนะครับเนาะ พายุฤดูร้อนเข้าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนตีสี่ จนสิบ่ายสองแล้วก็ยังตกเรื่อยๆอยู่นี่แหละครับ สภาพก็เป็นจังซี่แหละครับ น้ำเต็มเลยนะครับ ฝั่งทางนู้นก็มีนะครับเด้อ นี่คือบรรยากาศ อยู่ขอนแก่นนะครับเด้อ